เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว 16 กัมพูชา หนีอดอยาก จ้างคนชาติเดียวกันพาเข้าไทย เสียเงินให้คนละ 6,000 บาท แต่สุดท้ายพามาทิ้งกลางป่าชายแดน จ.สระแก้ว ต้องลัดเลาะเข้ามาไทยเองจนกระทั่งถูกจับ 2 สิงหาคม 2568 มีรายงานจากผู้สื่อข่าวว่า กองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ และกองร้อยทหารพรานที่ 1201 ชคทพ.12 ได้จัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา กระทั่งตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวน 16 คน ขณะกำลังเดินเท้าลักลอบเข้าประเทศ ผ่านช่องทางธรรมชาติ บริเวณบ้านดงงู ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เมื่อเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นแรงงานชาวกัมพูชาจำนวน 12 คน ชาย 6 หญิง 6 พร้อมเด็กชายอีก 4 คน ทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตเข้าประเทศ จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่า กลุ่มแรงงานเหล่านี้เคยประกอบอาชีพขายของอยู่ในตลาดเบญจวรรณ อ่าวอรัญประเทศ แต่ได้เดินทางกลับบ้านเกิดในกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากกังวลต่อสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดน หลังกลับไปพักอยู่ที่บ้านหลายวัน พวกเขากลับประสบปัญหาขาดรายได้ และลูกๆของบางคนยังเรียนอยู่ในไทย ซึ่งกำลังจะมีการสอบในสัปดาห์หน้า จึงตัดสินใจรวมตัวกันกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้ง โดยว่าจ้างผู้นำพาชาวกัมพูชาให้ช่วยพาข้ามแดนในราคา 6,000 บาทต่อคน กระทั่งถึงเวลานัดหมาย ผู้นำพาได้พากลุ่มแรงงานทั้งหมดเดินเท้าข้ามฝั่งมายังประเทศไทย ก่อนจะหลบหนีหายไปโดยปล่อยทิ้งไว้กลางป่า ทำให้ทั้งหมดต้องเดินทางต่อเอง และสุดท้ายก็ถูกรวบตัวโดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ออกลาดตระเวน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมด ส่งให้พนักงานสอบสวน สภ.คลองลึก ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พร้อมทั้งสอบสวนเพื่อขยายผลหาผู้นำพาต่อเนื่อง เครดิตจากไทยรัฐนิวส์